สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวนะครับว่าองค์การโบราณวัตถุของอิสราเอลได้มีการเปิดเผยการค้นพบคฤหาสน์หรูในชนบทอายุเก่าแก่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ปีซึ่งอยู่ในทะเลทรายเนเกฟทางตอนใต้ของประเทศโดยการค้นพบโบราณสถานดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างการขุดสำรวจก่อนดำเนินการโครงการขยายเมืองราฮัตของชาว เบดูอินนะครับ คฤหาสน์จากยุคอิสลามตอนต้นถูกสร้างขึ้นรอบลานกว้างแบ่งเป็นสี่ปีกพร้อมห้องต่างๆซึ่งปีกหนึ่งเป็นห้องโถงปูพื้นด้วยหินอ่อนและหินและตกแต่งผนังด้วยปูนเปียกโดยชิ้นส่วนปูนเปียกขนาดเล็กที่ยังหลงเหลืออยู่นั้นมีสีแดงสีเหลืองสีฟ้าแล้วก็มีสีดำด้วยนะครับสำหรับห้องอื่นๆที่เหลือมีพื้นปูนปลาสเตอร์และหลายห้องมีเตาอบทำอาหารขนาดใหญ่ขณะที่ชิ้นส่วนขนาดเล็กที่พบนั้นเป็นเศษจานแก้วที่ได้รับการตกแต่งอย่างปราณีตด้านลานของคฤหาสน์มีทางเดินหลังคาโค้งอยู่เหนือที่เก็บน้ำซึ่งตัดถากด้วยหินลึกเนี่ยขนาดสามเมตรด้วยกันนะครับ ขณะที่กลุ่มทางเดินหลังคาโค้งได้รับการสร้างขึ้นอย่างปราณีตและอาจนำไปสู่สิ่งปลูกสร้างใต้ดินที่ใช้เก็บอาหารภายใต้อุณหภูมิอากาศค่อนข้างเย็นโดยโครงสร้างหลังคาโค้งช่วยให้ผู้อยู่อาศัยเดินอยู่ใต้ดินอย่างปลอดภัยและก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นหลบอากาศอบอ้าวยามฤดูร้อนและดื่มน้ำเย็นจากที่เก็บน้ำในพื้นที่ใกล้เคียงนั่นเอง นอกจากนี้คณะโบราณคดียังพบชิ้นส่วนตะเกียงน้ำมันดินเผานะครับที่ใช้ให้แสงสว่างในห้องมืดบนพื้นห้องนิรภัยโดยคณะนักวิจัยสันนิษฐานว่าผู้อาศัยในคฤหาสน์แห่งนี้อาจเป็นเจ้าของที่ดินผู้มีฐานะสูงส่งและมั่งคั่งซึ่งดูแลพื้นที่และสิ่งปลูกสร้างในฟาร์มทางตอนเหนือของทะเลทรายเนเกรฟนะครับจากภาพถ่ายที่มีการเผยแพร่นั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามี ความกว้างมากนะครับสำหรับคฤหาสน์หลังนี้แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่ามีห้องนิรภัยมีห้องใต้ดินนะครับมีห้องอื่นๆอีกมากมายซึ่งเป็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับสำหรับเรื่องของการค้นพบคฤหาสน์แห่งใหม่นี้ในทะเลทรายเนเกรฟของอิสราเอลแต่ว่านี่แหละครับท้ายที่สุดนั้นก็คงจะต้องให้นักโบราณคดีนั้นเนี่ยได้ไปดำเนินการในการศึกษานะครับว่าตกลงแล้วคฤหาสน์หรูหราเก่าแก่ที่อยู่ในชนบทแห่งนี้เนี่ยเป็นของใครแล้วก็ก่อสร้างขึ้นในปีไหนอย่างไรแล้ววัตถุประสงค์ในการสร้างนั้นเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยหรือว่าใช้เนี่ยครับในการทำพิธีอื่นใดด้วยหรือไม่นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่น่าสนใจน่าติดตามที่ช่อง THA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศเนี่ยครับก็ฝากคุณผู้ชมนั้นช่วยกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews นะครับเพื่อที่ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจจากต่างประเทศในทุกๆวันนะครับที่เราได้คัดสรรเลือกข่าวมาให้คุณผู้ชมนั้นได้เกาะติดแล้วก็ได้ติดตามกันครับ